ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแชทปลอม นี่แชทปลอมก็จะอยู่ในเกมลับนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นเกมที่เราโหลดไว้ แชทปลอมก็จะมีอันนี้นะคะนี่อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวอันนี้นี่แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะพิมพ์ นี่ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปตรงข้อความอันนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ นี่นะคะเราก็กดเริ่มได้นะคะ แต่ เราไม่รู้ว่ามันทำยังไง ตรงนี้เราก็จะเขียน9แล้วกันเนาะ แล้วก็จะ มีไร นะคะ ไรโอ้ย ไร เปล่า เปล่า นะคะก็ ต่อไปก็จะเป็น ลายปลอมนะคะ ลายปลอมเนี่ยก็ตรงนี้ก็กดตรงที่มันเป็นรูปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อ9นะคะ แล้วเราก็นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปแล้ว อันนี้โฆษณานะคะทุกคนค่ะ
ทุกๆวันฉันเดินกลับบ้านคนเดียวหลังเลิกงาน
ทุกคนค่ะ
กินข้าวคนเดียว นอนคนเดียว
ก็จะ
ห้องที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ฉันต้องการ
นี่นะคะเราก็กด9นะคะแล้วเราก็ส่งไปตรงนี้ แล้วเราก็เขียนว่า C นะคะเพราะพี่ชื่อ C นะถ้าใครเป็นรุ่นพี่ก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ ตรงนี้นะคะ ทุกคนงงใช่ไหมว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือแอปที่พี่อัดหน้าจอถ้าใครเป็นน้องก็แบบ บ๊ายบายนะคะถ้าใครเป็นพี่ก็แบบขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ นี่อันนี้คืออะไรพี่รุ่นพี่ ใครรู้ก็ช่วยไหมนี่ด้วยนะ อันนี้คือชื่อผู้ส่งนะคะ อันนี้ก็จะทำนี่เบอร์นะคะแล้วเราก็กดตรงนี้ นี่ แล้วเราก็ถามแล้ววันนี้เราก็ถามว่าอันนี้คือข้อความที่กำลังส่งนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ ไปดู เกมอื่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็ เห็นไหมมันมีคำว่า Fake Chat อยู่นี่ก็กดเข้าไป นี่ พิมพ์นะคะว่าชื่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะเขียนว่า FC แล้วกันเนาะ FC โอ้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 โฆษณานะคะ เราก็จะแบบนี่ค่ะ FC ว่าไงคะ นี่นะคะ เปล่า เปล่าครับแล้วกันเนาะ ครับ แล้วเรานะคะก็กดตรงที่มีตัว R E C E I V E ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะคือเป็นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อันนี้น่าจะเป็น แล้วเราก็จะไปดูแอปอื่นกันนะคะ เราก็เก็บแชทปลอมไว้นี่เกือบหมดนะคะ นี่ One Two Three Go นะคะ ก็จะมาดูกันว่าได้ One Two Three Go เปล่า ไปดูก่อน นี่นะคะถ้าคุณจริงให้ โอ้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 นี่นะคะเราก็พิมพ์เยอะๆ แล้วเราอันนี้เราก็จะไปกดวิดีโอคอลค่ะ ค่ะ
You're always on your phone. Almost forgot.
เห็นหน้าเราไหม
So much so that you sometimes forget.
คืออันปลอมนะคะทุกคน นี่ต่อเราก็จะไม่ให้ดูอันอื่นแล้วนะ นี่นะคะทุกคน พอก่อนนะ